บ่มีหยังแต่ว่ามันมีอยู่ในโตนี่ล่ะ
มี
โอ
อืม
้
มันมีเส้นอยู่ในโตนี่ล่ะ
ยกก้อนหินถามเอาเลข
ถามมาเลยถามมาเลยถามรัก
มันถือกบ่ค่ะบัดนี้
มันเป็นมันเป็นแบบไหนเนี่ย
ห้วย
มันถือกบ่หันนี่คะแนวนี่
ฮะ
ถือกบ่
ห้วยก็ถามเบิ่งไปยังบ้านย่างผู้ใดว่าบ่ฮู้จักว่าแต่ญาติเลขแต่ขนาดเอ็ดหมู่นี่ถามเลย
ติ
คือนายานี่สุดยอดแล้ว
เออเพียงแต่ว่าคือเดี๋ยวนี้คือจังพักคือมันมาเฮ็ดตัวนี้มันเลยบ่มีสมาธิที่
โอ้ก็เลยมายังไม่มีเวลา
ค่ะ
เก่งเรียกเก่งความหมูนะ
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ
เก่งความหมูได้เนาะ
เก่งให้ดูสักงวดเนี่ย
ค่ะเนาะ มื้อนี้เจอพ่อย่า
ฮะ
ผมมีกระดาษอยู่เก่งเก่งให้ผมดูนะ
เนาะค่ะเนาะเซียนเลขว่าซั่นนะคะฟอกลางป่าเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
โอ้เก่ง
กดติดตามกด Subscribe
เก่งนี่คนเฮ็ดน้ำยากอยู่คือมันมีหลายสูตรหลาย
ให้เบิกทรัพย์นาคีนำในเด้อค่ะ
เอาแบบสูตรสักสูตรนะครับผม
สุดยอดเซียนเนาะค่ะ
ยากมันซับซับซ้อนอยู่ดีเด้เด้เนี่ย
ว่าเออเอาเอาเลขมาก่อนวันนี้
มันต้องกดมาบวกลบคูณหารจนในยามพุ่นนะเนาะ
เออ
มีฮอดสูตรมีฮอดอัน
มาเจอกันอยู่ในป่าแล้วครับวันนี้
อ่า
อีหยังก็มีฮอดสูตร มีฮอดนั่งเอา
นั่งเอานั่งเอาเนี่ยบ่ต้องนั่นเลย
ยกก้อนหินเนี่ยนะผมมัก
อืม
ยกมือจะไปยกเอาเลย
ไปยกหินเนี่ย
อืมเบิ่งอันเห็นบ่เห็นอัน
เอ้ามันยืนอยู่กลางๆมัน
เอ้า
เออยืนตรงกลางก็ได้ครับ
บ่เห็น
เต้ <laughs>
อ่ะเดี๋ยวรอน้องก่อน
<laughs> โอ้ยินข่าวข่าวก็น่าสนใจและล่ะ
บัดนี้ ฮู้จักยายสมบ่ตลาดเมืองทอง แต่ว่าของหน้านี่ห้วย
ยกหิน
ถามเอาดื้อๆเลย
ถามก้อนหินเนี่ยบอกครับ
ถามนี่เรายกเองถามเองเลย
เอายังยืนกลางๆเลย
กี่งวดติดครับผม
ฮะ
ค่ะคุณพ่อ
กี่งวดติดครับ
ไปขอเพิ่นสิไปขอเทละสามงวด
อืม
อยู่วัดเพิ่นนั่นอยู่วัดของหลวงตาเกษม
อืม สาม ครับ
อืมถือกแม่นวะ
เอ้ากะจักถือว่าจะมาถามหลวงตาเกษมเบิ่ง
เออ ให้ถือกเท่าละสามงวดสามงวด
เออ
ถือกสามตัวหรือสองตัวค่ะ
งวด เออ
ส่วนมากเอาตัวเดียวพ่อ
ครับ
จับจับว่าให้จับคู่
อืม
จะจะจับคู่ให้แต่ว่าส่วนมากจะจะให้ลักไปเลย
โอ
อืม
้
คือคือ
ให้ตัวเดียวแบบใดบาทนี่
เอ้าลักสิบอ่ะ
โอ้
เออ
มันก็มีความมั่นใจเด้อมั่นใจลักสิบอ่ะ
หลักสิบให้มาตัวเดียว ครับ
บนคือบนล่างคือล่าง
โอ้
จังสินะ
ครับผม
มันก็ว่าซับซ้อนนี่บ่ล่ะ
ค่ะอัน
แมนอยู่ครับ
อันนี้พ่อย่าเนาะค่ะเนาะ
อืม
ครับพยา
เนี่ย
ตำนานที่ว่าบอกแม่นแม่น
อืม
บาดนี้จับคู่นี่มีบ่ค่ะ จับคู่แบบแม่นแม่นเนี่ย
แต่ว่าจับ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 คู่แม่นๆนี่ก็มีอยู่
อืม
เอออยากได้แบบนั้น
แต่ว่าส่วนส่วนมากมันจะมันมันมันจะส่วนมากจะเกือบมือสุดท้ายพุ่นเด้
ครับ
โอ
ต้องส้รุปมือสุดท้ายพุ่นนี่แล้วมันเป็นเวลาเจอมาเจอปัญญานี่ส่วนมากคันคันใกล้ๆมือเขาจะจะว่าเจอเลขจุย่าแล้วกันทันทีเลย
อืม
โอ้
อันเลย
นี่ปัญหาเกิดขึ้นเลย เขาได้ปะเนี่ย
อืม
พวกมาขาย
ครับ
อืม
พวกไอ้นั่งได้น้ำบ่หน่อยเด้
โอ
เคยได้น้ำต่อไป
้
ป้า
ถ้าเกิดเป็นเลขของนายานี่คืออั้นเลย
ด
เขาจะนั่นเลย เขาหูจักที่มาเด้
ครับผม
โอ้เลขมีที่มา สุดยอดเลย
อ๋อเขาเ
อืม
มือนี่สิ
ขาเขาเขาเขาหูจักว่าว่าเลขมาจังไดสินะ
อืม
ครับ
จ้า
คือจังถ้าบอกว่าบ่กลับก็คือจังบ่กลับเลย
ว้าว
ผู้นี้ฟันธงผู้นี้
อืม
นี่แหละครับของมาร์กแหละครับผม
นี่ล่ะมันมันมันเลขก
บาดนี้ยกยกก้อนหินนี่เฮาเลือกก้อนหินบ่ค่ะ
ฮะ
เลขยกก้อนหินเอาเนี่ย
บ่ได้เรียกบ่ได้หยัง ตั้งเที่ยนี่หน้านี่แก้เสียเลย
เออ
โอ
เออมาแต่เฮ็ดงาน้เมียๆแก้เสียขอในเท้ามือนี่โลด
โอ
ตั้งเที่ย้นี่บ่จุดธูปจุดหยังเลยแก้เสียถามเอาดื้อๆเลย
อืม
ติ
แต่ว่าหังบ่มี
เลขยกก้อนหิน
บ่มีคาถาบ่มีหยัง
แต่แม่น
แต่ว่าหังบ่ฮู้ว่ามันมีแนวในโตนี่ล่ะ
เออ มีของดีใน
เออ
มันมีของในโตนี่จนเขาว่า
โต
แม้แต่ชุมนั้นเขาเรามีเส้นของเราอยู่ด้วยนี่
อื
อืม เจอเซียน
ม
จังซี่นะ
ครับ
จังซั่นเด้มันเลยกลายเป็นนั่นถ้าขนาด
เซียนปราบเซียน มื้อนี้ยกยกจักก้อนนี่เป็นหยังค่ะก้อนหินนี่
นะ โอ้ยมันบ่ได้ตั้งหลักก็จะถึงหัวก็ที่มื้อนี้หัวก็วันที่หกที่เจ็ดนึงเนาะ
โอ
เออ
้ มาเจอกันโดยบังเอิญเจอกันอยู่ในป่านะครับผม
คัน เออมันมันบังบังเอิญจังซี่นะ
อืม
คันคันสีนั้นอีหลีมันก็สิได้เฮ็ดให้
สิได้นัดเด้
ให้คือจัง ให้เฮ็ดให้มันเป็นดูดีจังซี่นะ
ครับผม
จ้าสิสิได้นัดคุณพ่อได้นี่เนาะสิได้
แบบ อืมมันสินั่นจังซี่นะ
ต้องแต่งเต็มยศเลยใส่ผ้าคงประคำ
เออ
ก็มันก็ต้องจังซั่นลางเที่ยคันตั้งเที่ยนี่
เลยใช่ไหมครับ
ขอเพิ่นลางเที่ยแก้เสียเลย
โอ
ว้าว
เพิ่นก็บ่ว่าหยังเดะล่ะ
้
โอ้
เพิ่นก็บ่ว่าหยังเพิ่นว่าโอ๊ยลางเที่ยนี่ธูปก็บ่จุดให้
อืม
ถามเอาซื่อๆจังซี่นะ
ครับ
อืม
ซั่นนี่
โอ้เจอของแท้แล้ว
มื้อนี้สิมีตัวใดต่องวดให้แหน่ค่ะ มื้อนี้
ฮะ
เออ มักมักตัวใดไหมครับ
โอ้ คัน สิสิเว้าให้ฟังเด้อ
อืม
ครับผม
คันบ่นั่นปากมันจะบ่หลุดออกมา
เออ
อืม
มันบ่แม่นสิว่า พื้อไปแต่พื้อแต่พื้อ
อืม
บ่มั่นใจอีหลีนะ
ครับ
ถ้าตัวใดมันเป็นมั่นใจมันจะเป็นขั้นปากขึ้นมาเลย
อืม มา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 เลยติ
อืม
มันจะเป็นขั้นปากจากเว้าเลย
อืม
จังซี่นะ
เห็นมมมมมเลย
อืม
ตอนนี้ขั้นปากไปค่ะ
บ่ถ้ามันบ่ขั้นมันก็คือบ่เว้าออกไป
เอ้า
โอ้
เออ
มันบ่มีแนวมาสะดุดในใจ
ต้องรอมันบ่
มันบ่มีแนวที่มานั่น
คือ แถวบ้านเนี่ยเขาให้ตามครับ
อ่า
ตามพ่อยาให้หน่อยนะครับผม ผมเพิ่งมาเจอวันนี้แหละครับผม
นั่นแม่นบ่ล่ะบ่แม่นมาตั้งไหนแต่ว่าถามมันย่างเขาจะสิฮู้จักดีเลย
เห็นบ่
ค่ะ
อืม
ว่า
ถามมันม่วงมันย่างนี่เขาจะสิฮู้แล้วว่าถ้าเลขของผู้นี้ล่ะจะเป็นจังไดโซนแถวนี่
อืม โอ้
คนขายเลขนี่ ถ้าหมอนจังซี่
เขาไม่กล้าขายป่ะครับ
เขาจะรู้ได้เลขแล้วมาตัวใดทันทีเลย
โอ้ โอ้ เอฟ ซี พิมพ์รอไว้นะครับผมสำหรับแนวทางของพ่อยานะครับ เลขยกหินนะ ผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันว่าเลขยกหินเป็นแบบไหน
นั่นล่ะ อืม
นะครับ แต่แต่วันนี้พ่อยาก็จะมีแนวทางฝากอยู่
แต่ว่า
พ่อจะทำอะไรครับผม
ฮะ
อะอะไรอยู่นี่
ก็สิมีแต่สิจุดธูปอันอันนี้ก็คือบ่เคยบ่เคยจุดธูปตัวนี้เนาะ
โอ
คือ้ถ้าบ่เคยจังซี่นะ
ครับ
บ่เคยก็คือจัง ก็ก็ ก็สิจุดจังซี่นะ
ครับ
จุดก็บ่รู้ว่าเพิ่นจะให้หรือบ่ให้ขึ้นอยู่กับเพิ่นเด้
อ๋อ
แม่นบ่ซั่น
ครับผม
พ่อบ่ได้เป็นคนละเนอคือเพิ่นให้จังไดก็เอาจังซั่น
โอ้อันอันอันนี้จอมปลวกอะไรครับพ่อนะ
จังซี่นะ ฮะ อันนี้จอมปลวกซื่อ ส่วนมากส่วนมากพ่อจะบ่ขายเน้นอยู่วันที่นั่นปานใด
โอ้
ขอแต่ว่าเป็นนั่น
ครับ
เคยเคยเห็นบ่มื้อวันพระจังซี่
อ่า
สมมุติว่า พ่อนอนบ่หลับมื้อสินะ
ครับ
น่ะนอนบ่หลับสิ
ครับ
เป็นหยังคือจังก็ออกไปนอนปากทาง หมุนกระจกลงเลย
อืม
ทั้งๆที่มันนั่นเยอะบ่ธรรมดาที่ปากทางมันม่วงน่ะ
แมนอยู่ครับ
แม่นบ่ซั่น
ทางภาค
ทางพาดนั่นน่ะ
ครับ
เป็นหยังคือจังออกไปนอน ถ้าออกไปนอนจะหลับ
อืมตรงปั๊มนั่นบ่ครับ
เออ คนว่าที่ว่าคักๆ
โอ้ ก็คือว่า พอยานี่สามารถสัมผัสได้นะครับเนาะ
สัมผัส คือมันมีแนวในตัวคือสามารถสัมผัสได้มีสื่อสัมผัสนะ
อืม มื้อนี้ต่องวดให้จักสามตัวเนี่ยพ่อ
อืม
ส่วนมากจะบ่ปล่อยสามตัว
ฮะปล่อยจักตัว
จะบ่ปล่อยเลย ส่วนมากสิมีแต่
เออ
ฟันธงที่ขันคือฟันธงกับฟันธงตัวเดียวไปเลยจังซี่นะ
อืมอืม
หลักสิบไปเลยจังซี่นะ
อืม
บนไปเลยจังซี่นะ
อืม
แล้วก็จับคู่ให้ ตัวนี้จะเป็นตัวร่องที่จับคู่ให้แต่ส่วนมาก
ครับ
ค่ะ
จับคู่เพิ่นจะบ่ให้ปานใด
โอ้
แต่ว่าต้องไปเบิ่งใส่สูตรอีกเด้บัดเนี่ย
เออ
ต้องไปเบิ่งเลขใส่สูตรอีกเด้
ค่ะ
อืม
สไตล์สูตรอีกเด้บัดเนี่ย มันมันเลยเก่งทั้งสูตรพร้อมมันนะ
สูตรก็มีอีก
มันก็มีอีก
โอ
เออ
้
มันมันมันเก่งสูตรพร้อมอีกจังซี่นะ
ครับ
อืมงวดนี้ได้เฮ็ดสูตรไปค่ะ
ยังว่าคือยังว่าพ่อนี่ตานี่พักโดนคือ
อ่า
อื
บ่มีเวลา
ครับ
ม
จังซี่นะ
ค่ะ
กับกับแปลกอยู่เด้คือจังมื้อวานมื้อก่อนนี่ยายดาเนี่ย ยายดา ป้าดาบ้านลุงสารนั่นแหมร้าน
ครับผม
ค่ะ
ขายของปกติจะบอดนั่นดิจะบอดนั่นเลย
โอ้ สงสัยจะได้เฮ็ด้เลขให้เรามั้งพ่อยา
โอ ย
เมื่อมันสิไปไล่นี่ซั่น
อัน
แมนอยู่ครับ
เด้เดี๋ยวนี้
เอาจักงวดได้ไปหยังค่ะนะ
นะ
เออ
ต่องวดเดี๋ยวสิมาย้ำเอามือเฮ็ดพิธีอีกเดี๋ยวสินัดมือกับตายา
แต่ว่า
ปกติเอากลางเว้นกลางคืนค่ะเอาเลขนี่
บ่เรียกเวลา
อ่ะ
โอ้ย
สไตล์บ่เรียกเวลาพร้อมอีกจ้อย
มื้อนี้ลองเบิ่งจักดอกได้ไปหยังค่ะนะลองจุดเบิ่งได้ไปหยังเนาะ
กะกะกะสิจุดอยู่ตัวนี้
เออ
แต่ว่าเพิ่นสิให้จังไดก็ขึ้นอยู่กับเพิ่นเท่านั้น
ครับผม
จ้า
คือจังอันนี้ก็คือจังบ่ทันได้ฟันธงตัวนี้
ลองลองอันคือเซิร์ฟเซิร์ฟไปก่อน
คือจังบ่เคย เออคือบ่บ่เคย
บัดมือจริงนี่สินั่งเอาเลย จ้าจ้าเลย
แล้วก็บ่นั่งโดนพร้อมอีกจ้อย
โอ
ป้าโธ่
้
สไตล์บ่นั่งโดนแล้วก็บ่มีว่าโอ้ยต้องทำพิธีสวดตอนนั้นสิบ่มีคำสวดบ่มี
อืม จ้า
มีแต่ยกก้อนหินถามเลยกราบปับปับเท่านั้น เพิ่นให้จุดธูปที่เพิ่นเอามา คันที่ปรับยาสุเฮ็ดแบบเลี้ยนล่างเด้อป่วย แต่ที่จะปูก็ได้
เอาแบบชัดๆเนาะ
แต่ให้เห็นชัดๆตัวต่อไปคันแมนหรือบ่แมน ที่ลูกเพิงลูกเทียนนี่จุดไปแล้วถ้าบ่แมนให้ไปเข้าฝันหรือถ้าแมนก็ให้ไปเข้าฝันเด้อ เอาแค่นั้นล่ะ ลูกเพิงลูกเทียน ว่าได้รบกวนผู้เจ้าเจ้าผู้หลายเด้ รบกวนไม่จะลองรับรอง
แม่นอยู่ครับ
เอาแค่นั้นละเอาต่อไปนี้ ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าที่เจ้าผู้เด้อที่พระพุทธเจ้า เอาผู้วันผู้วันดงวันก็ดีเด้อไม่ทั้งใดก็ดี คำสนดก็ดีที่ ลูกเพิงลูกเทียนได้ไปขอเป็นลูกเพิงลูกเทียนที่เจ้าผู้ ก็ให้ เอาโดยประจาน มองไปเห็นมองไปเดินทางการใดของเกิด แค่รู้มันก็รู้กูพาไปใช้กับไปน้ำเองกูว่าจะได้กับไปน้ำเด้ อันแม่นี่ก็ให้มาเข้าฝันในความฝันก็ได้เด้อกูอยู่เฮียนมันก็จืด ซื้อ ซื้อแล้วโอ้ย กูยากมาซื้อเลข คุ้นกับว่าคุ้นกลับกับว่ากลับ
อืม
ลงทุนหน่อยๆตัวนี้มันย่ำออกเลย คือคือเขาเคยได้เนาะ
ครับ
หมอนนี่สิ
ส่วนมากเลขพ่อเขาเป๊ะ
มันจะหลุดหน่อยที่สุดคือบนเป็นล่าง เท่านั้น ส่วนมากเราจะ แบบแค่นั้นครับ
ๆงูงูงู
งูอะไรพ่อมันงูสิงนะ
โอ้
อ๋อ
งูสา
กำลังไป
งูสา
งูงูงูแล่นเขานี่บ่ค่ะ
งูแล่นผ่าเนาะพ่อ
งูแล่นมาเลยบ่พ่อว่าหั่นนี่
ตาไปเดี๋ยวเรียวเห็นว่าดีไหม
โอ้แสดงว่าได้โชคเลยนะพ่อเนาะ
งูแล่น
เออแต่สิแต่สิตั้งแต่ตัวแมวรุดรุดเลยละแม่
สิบ่เข้าแล้วบ่พ่อ สิบ่เข้าแล้ว
โอ้
โอ้เลขเขาแล้วว่าซั่นงูแล่นตัดบ่ค่ะโอปอ
บ่เลขพ่อ
บ่บ่แลนบ่แลนตันเลยแบบคอยคอยมากเดี๋ยวเห็นพอดี
เออ
ค่อยๆมาเข้าป่าแล้วบ่
เห็นงานพอดี ตอบงาน
เอาค่ะ ตัวเลขเป็นเลขหาเนาะค่ะ เกิดปาฏิหาริย์งูแลนมาหาคุณพ่อ
เนี่ยตาว่าเลี้ยวไปมันก็จะเห็นเลย
โอ้ยมาแล้วครับทีนี้
ค่ะ ตัวแรกเป็นเลขหาเด้อค่ะ เด้อ งูตัดหนา
งูสิงกับงูสาเนี่ยมันคล้ายๆกันใช่ไหมพ่อมันไม่มีพิษเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ตัวแรกเป็นเลขห้านะคะ
บ่บ่มีบ่มีผิดบ่มีผิด
งูสิงกับงูสาเหมือนกันเนาะ
เลขตัวแรกออกเลขห้าค่ะเกิดปาฏิหาริย์
มันงูสิงเสือเนาะ มันมีพิษเนาะ
นี่จริงนี่แค่เรามันมันให้คนอย่างเดียว
งูแลนลัดมาเลยค่ะเมื่อกี้นี่
เนี่ยครับ
ถาม
ถาม
แล้วเราแล้วเขาก็จะตอบเราอย่างนี้
อธิษฐาน นักเบาได้
ครับ
ค่ะเป็นสอง
นัก ถ้าสองคนก็ยังบ่ใหญ่คนว่าครูนะฮะจะไปเอง
ร้องนะครับ
คำว่าครูจะไปเองน่าต้องไปหาเด้
อืม
ต้องไปหาใส่สูตรเด้ ต้องไปเบิ่งในสูตรเด้
ครับ
เปิดสูตรเด้บัดนี้
โอ้มีสูตรพร้อม
ขึ้นมา ว้าสูตรขึ้นมาเลยเลขออกมางวดนี้มันจะยิ่งไปทางไหน
ออกหาตัวเดียวค่ะ เดี๋ยวรอรอตัวสุดท้าย
เออมันจะสวิ่งไปทางไหนคุณเด้
โอ้ โอ้เราต้องไปจับเอง
ต้องไปหาเอง น่าต้องไปหาเองได้ปะเนี่ย
เออ
ต้องไปหาจากสูตรคุณนี่มา ที่จากสูตรที่มาบ่
ได้หาตัวเดียว
ได้ห้าตัวเดียว
ค่ะตัวเดียวพ่อ
ได้หาตัวเดียว
แม่นความว่าอีหลีเนาะ
อืมแม่งความพ่อนะครับผม
หาได้หาตัวเดียวว่าซั่น
ส่วนมากคนกับบ่
เลขอีพ่อนี่สิให้ตัวเดียวหางเดียวอีหลีว่าได้เลขหาตัวเดียว
อืม
ฟังตรงกันเลย
ค่ะตัวเดียว
หาตัวเดียวพี่น้อง
คอยคอยจะสั่งไว้นี่คือกันได้
พยายามได้ก็ให้ตัวเดียวเตี๋ย
ตัวเดียว
สิเฮ็ดจังไดบัดนี้ได้ตัวเดียว พ่อต้องไปเก่งคู่มาใส่อีก
พ่อก็ต้องไปเก่งอีก
อืมไปขออยู่ใส่ก็ให้ตัวเดียว
โอ้
มันอยู่ไสสิส่วนมากจะตัวเดียวเพิ่นจะเด่นมากตัวเดียว
อื มบัดนี้มาล่อเก่งคู่นะ
อืม
ครับ
วิ่งห้าใช่ไหมคะ
บัด อืม
ห้าตัวเดียวนะครับผม
ก็ ก็ก็สิวางสั่นเป็นหยังคือจัง ไปบอกเลขเพิ่นได้ มองได้เลขได้จริงๆ
อืม
อืม
เอามาเสียนใส่กันเลย
โอ
อืม
ม้องได้ที่ว่าเลขมันใจมาสองตัวมาตัวหนึ่งอ่ะ
อืม
เมื่อเลขผู้ใดมาหลักสิบหลักหน่วยเนี่ยตัวนี้สิยืนให้แล้วเนี่ย
หาแล้ว
โอ้ห้าใช่ไหมพ่อ
สมมติว่านี่สมมติว่าว่า
วิ่งห้านะคะ
ห้วย ว่ามันดีบ่ดีได้เกือบทุกงวดกูละ
โอ้
ตัวเดียวเนี่ยคันฟันต้องออกไปตัวเดียวตัวเดียวเนี่ย
ครับ
คันผู้ไปเจอเลขวิ่งนี่มักก็บันยัง
ครับ
ซุ่มเลยเลขวิ่งเนี่ย มักว่ามันหยังฟันธงให้พร้อม
ค่ะวิ่งห้าเดี๋ยวค่อยมาตามโค้งสุดท้ายพ่อยาคนมีเซนส์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อ